วันนี้ข้าพเจ้าจะขอขมากรรม แก่นายสุภวัฒน์ เขาหาญ ผู้เป็นสามีของข้าพเจ้า สิ่งไหนที่ข้าพเจ้าได้รับประมาทพลาดพลั้ง ทั้งตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ข้าพเจ้าขอขมากรรมไว้ ณ ที่แห่งนี้ ขออย่าได้เป็นเวรเป็นกรรมต่อกันอีกเลย หลังจากนี้ขอให้ชีวิตครอบครัวของข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขความเจริญ ค้าขายดีร่ำรวย มีเงินมีทอง ทำการสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ทำมาค้าขึ้น ทำการสิ่งใดก็ขออย่าให้มีคู่แข่ง ทำการสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าด้วยเทอญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงดี บุตรธิดาของข้าพเจ้าทั้งสอง ขอให้เป็นคนกตเวที อยู่ในศีลในธรรม อยู่ในคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ด้วยเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ
สาธุ ความเจริญ ความศิวิไลของธรรมะ ทั้งโลกทั้งธรรมเด้อ บัดนี้ มีความเจริญรุ่งเรือง ทำการใดประสบความสำเร็จ คิดหวังสิ่งใดก็ขอสมมาตรปรารถนา ดับทุกข์ ดับโศก ดับโรค ดับภัย เสนียดจัญไรดับออกไปให้หมดเด้อ ตอนนี้โรคภัยไข้เจ็บก็ปัดเป่าออกไปให้หมดนะ มีแต่ความสิริมงคล สมบูรณ์พูนผล จงเกิดจงมี สาธุ เจริญรุ่งเรืองเด้อ สาธุ สาธุ อ้าว